ร็จสักทีเนี่ยเสียเวลา
โทษพี่ไม่ได้นะคะต้องโทษไอ้หลุยนั่นน่ะที่มันหาว่าผู้หญิงเนี่ยทำอย่างเงี้ยไม่ได้
แล้วมันจริงไหมล่ะผู้หญิงทำไม่ได้หรอก
ไหนก็ลองพูดมาซิว่างานไหนที่ผู้ชายทำได้และผู้หญิงทำไม่ได้บ้าง
เป็นเรื่องแล้วนี่
อะไร
ยกตัวอย่างเลยนะอย่างบวชผู้ชายบวชได้ผู้หญิงบวชได้เปล่า
ผู้หญิงก็บวชได้เว้ยบวชชีไงสันขวาน
อย่างผู้ชายจะมีเกณฑ์อาหารเป็นทหารด้วยเนี่ยผู้หญิงก็เป็นทหารได้เปล่า
ทหารหญิงก็มีเยอะแยะไปไอ้สันเขื่อน
จากต่อตู้กลายเป็นต่อสู้ซะงั้น
อันนี้เลยผู้หญิงเล่นไม่ได้แน่นอน
อะไร
เล่นซูโม่
โอ้โหบ้านแกไม่มีทีวีหรือไงฮะเล่นซูโม่ผู้หญิงก็เล่นเยอะแยะไปไอ้สันดอน
งั้น ผู้ชายดิผู้ชายยืนฉี่ได้เว้ย
ผู้หญิงก็ยืนฉี่ได้เว้ยแต่ที่ไม่ยืนฉี่เพราะมันเลอะเทอะไอ้สันดาบ
โอ้โห
เป็นไงฮะ นี่แกเห็นแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอันไหนที่ผู้ชายทำได้และผู้หญิงจะทำไม่ได้
พี่ว่ามาเนี่ยว่าอันไหนผู้หญิงทำได้แล้วผู้ชายทำไม่ได้อะ
ผู้หญิงท้องได้เว้ยแต่ผู้ชายท้องไม่ได้
แต่ถ้าเกิดไม่มีผู้ชายผู้หญิงก็ท้องไม่ได้หรอกเว้ย
โอ๊ยแกพูดอย่างเงี้ยแกแถใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้แถอยู่แล้วนี่ทิ่มตรงๆเลย
โอ้ ยเศร้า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 
จะเศร้าอะไรเนี่ยผมไม่ได้เศร้าผมกำลังโมโหอยู่
ฉันบอกให้แกหยุด หยุดเลยทั้งคู่ นี่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะไม่มีใครเหนือกว่าใครทั้งนั้นแหละเข้าใจไหม เถียงกันจะได้อะไรขึ้นมา แทนที่จะเอาเวลาเถียงกันมาร่วมมือกันดีกว่านี่ถ้าเกิดว่าช่วยกันต่อตู้เนี่ยป่านนี้ต่อเสร็จไปนานแล้ว
เชอนึกออกแล้วค่ะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทำได้แล้วผู้ชายทำไม่ได้ ให้นมลูกไงคะ เชอเคยกินแต่นมแม่ ไม่เคยกินนมพ่อเลยค่ะ
นั่นไงไอ้หลุยผู้หญิงชนะเย้
โอ้ยกำลังจะดีอยู่แล้วนี่มันต้องมีผู้ชายชนะบ้างหรอเว้ย
โอ้ยไม่มีหรอกว่าเห็นไหมขนาดน้องชายยังคิดได้เลย
เดี๋ยวคิดก่อนแล้วเจอกันเถอะนี่ถ้าผู้ชายเนี่ยมัน
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าสูเศร้าได้แล้วกูขอร้อง เธอจะพูดขึ้นมาอีกทำไมคะเขาอุตส่าห์หยุดทะเลาะกันแล้วนะคะ
ขอโทษหลายๆเด้อ
ฉันให้เวลาแกไปคิดนะ
อะไรนี่โบราณเขาก็ว่าไว้อยู่แล้วผู้ชายเนี่ยคือช้างเท้าหน้าเว้ย
อะไร แล้วไง
แล้วผู้หญิงก็เป็นอะไร
ผู้หญิงเป็นควานช้างไง
โอ้โห
ยังไงล่ะ